เรากำลังถูกความรู้สึกพาไปอ้าวพอโกรธเกลี้ยวอารมณ์ร่วมนู่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็เงียบกริบวันนี้มีใครพูดถึงเรื่องนี้ไหมถ้า สถาบันนิติวัฒน์ท่านไม่ยกขึ้นมาเนี่ยอยากจะฝากท่านอย่างนี้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะเราอาจจะคิดว่าผู้ถูกกระทำเป็นเหยื่อ เด็กที่ถูกยิงเป็นเหยื่อ แต่ความเป็นจริงแล้วนี่เหยื่ออาจจะไม่ใช่ผู้ถูกกระทำก็ได้อาจจะเป็นเด็กคนนั้นก็ได้ เพราะอะไรเป็นเหยื่อของครอบครัวที่ดูแลไม่ดีเป็นเหยื่อของคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยเงิน เป็นเหยื่อของระบบการศึกษาที่ไม่ได้สนใจเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ ไม่ได้สนใจเรื่องของ mental สนใจแต่เรื่องของ physical
การที่เหมาะสมในการปฏิบัติกับเด็กเนี่ย
ครับ
มันมากน้อยแค่ไหนเลยแถม
มันอ่อนไปหรือเปล่าอ่า
เออแถมมีการแบบไปยกตัวอย่างของคดีต่างประเทศด้วยว่าโอ้โหต่างประเทศเขายังมีการลงโทษเลยและค่ะเราก็เลยมีการจัดเสวนาในวันนี้ขึ้นเพราะเราอยากจะให้สังคมนะได้รับรู้ถึงความเข้าใจขั้นพื้นฐานของกระบวนการยุติธรรมเด็ก
ครับ ครับ